สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาวดี แตนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ารวงข้าวนะคะ มาจากวิทยาลัยการเมืองการปกครองสาขาวิชานิติศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ สาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเรานะคะ ไม่ได้เรียนแค่ตัวบทกฎหมายเพียงเดียว เรียนตั้งแต่พื้นฐานของกฎหมาย ประวัติศาสตร์กฎหมายรวมถึงจิตวิทยาทางด้านการทำงานด้วยค่ะ รางวัลที่หนูได้รับนะคะ คือรางวัลการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย ในงานมหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครบรอบ 50 ปีค่ะ การรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ เป็นการส่งเสริมศักยภาพ แล้วก็ส่งเสริมประสบการณ์ แล้วก็หน้าที่การงานในอนาคตให้หนูค่ะ หนูนะคะก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าสาขาวิชานิติศาสตร์ของเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดฉลาดที่สุดหรือความจำดีที่สุดนะคะ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังมีความกลัวไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะก็มีความเก่งในตัวเองแล้วก็สามารถดึงศักยภาพของตัวเองได้ค่ะหนูนะคะก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาที่ได้มอบโอกาสในครั้งนี้ และต้องขอขอบคุณคณาจารย์ โดยเฉพาะอาจารย์ทัตนันท์คงลำธารสาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆในครั้งนี้ให้กับหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ